ว่างนี่ตั้งอยู่ที่บ้านคีกิ้งตำบลคีกิ้งนะครับ อำเภอศิลาลาด นะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ปั้นนางเงือกนะครับ ก็อยู่ริมห้วยกากวากนะครับ แล้วก็ มีสัตว์ต่างๆประกอบกันไปนะครับ นะครับ ก็ ด้านหลังที่มองเห็นคือห้วยกากวากนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินใหม่ของศิลาลาดที่
โค้งให้กันนอก
โอ้มีปลาด้วยนี่มีปลาด้วยไม่ธรรมดานะ
เพราะว่าเคยเต็มปลาอยู่แนวนี้
อันนี้ก็เอิ้นปลายังครับนี่ปลายังนี่ ฮะปลาสีฟ้าสีน้ำเงินเอิ้นปลายังนี่
ปลาในตำนานครับ
ปลาในตำนานวรรณคดีบ่
ครับผม
มีปลาช่อนก็มีนะฮะ ปลาดุกปลาหมอทุกปลา มีกบด้วย มีเต่า มีสารพัดนะครับต่อไปลูกๆหลานๆก็คงจะมาที่นี่แหละนะครับ
สรรพสัตว์ที่เลี้ยง
นะครับ
หล่อเลี้ยงชีวิตคนเลย ใช้งานมากมากไหล
กบใหญ่นะ เราเป็นการจำลองธรรมชาตินะครับ จัดพิธีงานลอยกระทงที่นี่นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมแต่งชุดไทยใส่บาตรข้าวเหนียว นั่นริม น้ำห้วยกากวากด้วยนะครับ
นี่
ครับสวัสดีครับวันนี้นายอำเภอ พามาชม แหล่งเช็คอินแห่งใหม่นะครับ ที่ห้วยกากวากนะครับ หนองน้ำที่มองเห็นไปนะครับ จะเป็น ห้วยกากวากเป็น ลำที่ไหลผ่านตำบลคีกิ้งนะครับ แล้วก็ไหลลงไปสู่ลำน้ำเขียว แล้วก็ออกไปที่ลำน้ำมูลที่ ที่ราศีสไลนะครับ อันนี้ก็ พระ อาจารย์จรัญนะครับหลวงพ่อจรัญท่านก็ อยากให้ตรงนี้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจด้วยนะครับ ก็เลยได้มีการทำ สวนนางเงือกบอกเออสวนนางเงือกคนเรียกอะไร
ครับผมครับ
เรียกสวนนางเงือกนะครับ สวนนางเงือกนะครับ แล้วก็ แล้วเมื่อไรนี่
บ่มีเพียงแต่แค่ว่าให้มันแล้วท่านมืองานเพิ่นลอยกระทงครับ
ลอยกระทงวันที่เจ็ดที่แปดก็มันลอยกระทงก็ถ้าจัดงานนี่
ครับแล้วเอา
ทำบุญตรงนี้ปุ๊บบัดนี้ก็ลอยกระทง
เพิ่นว่าสิมาตักบาตรอยู่นี่
เออสักบาทใส่ชุดไทยอยู่นี่แหละฉันบอกอยู่เมื่อกี้นี่ นะครับ ก็สวยงามนะครับเอาแบบมาจากไหน
แบบก็ต่างจากจินตนาการผสมผสานกันกับหลายๆครับผม
จินตนาการเอง อันนี้เต่านะครับเนี่ยโอ้เต่าใหญ่ เต่าใหญ่เต่าใหญ่ อันนี้คือหยังอันนี้ไม้ค้อนไม้ อันนี้ปลาดุก อ้าวถาปูแล้วก็หอยนะบ๊อบบี้ นู่นหอยหอยใหญ่เนี่ยไป
ถือว่าเป็นสรรพสัตว์ที่หล่อเลี้ยง
หอยนี่เพิ่นไต่มาจากไอ้ห้วยกากบากกันวะ
<laughs> ครับผม
หอยนี่เพิ่นขึ้นมาจากห้วยกากบากได้เพิ่นสิขึ้นมาแต่งตัว นะก็ขึ้นมาแต่งตัวเนี่ย นะครับนี่หอยใหญ่นะ นี่นะครับก็เลยต้องล่องนะ ที่นะครับ เป็นปลา มีปลา มีกบ มีเขียด โอ้ยบัดนี้หมุนมาทางนี้กบพี่กบ กบกระโดดขึ้นฟังจากห้วยกากวากได้เนี่ย เก่งแท้เนาะกระโดดมาหดไกลเนี่ย ก็ อันนี้นะครับห้วยกากวาก หลวงพ่อจรัญอนังคโนนะครับ ท่านก็ ดูแลพี่น้องชุมชนนะครับ ก็หลายๆอย่างที่ท่านมาสร้างมาทำที่นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ วัดลอยกระทงเนี่ยมาลอยกระทงนี่นะครับห้วยกากวากเนี่ยนะครับ จะมาลอยกระทงที่แปดเนี่ยนะครับลอยกระทง ก็คงตรงนี้นะครับ เป็นจุด มาลอยกระทง ก็ที่นี่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของศิลาในอนาคตอันใกล้นี้หอยใหญ่ริมห้วยกากวากนะ เป็นหอยยังครับเนี่ยหอยโข่งบ่ อันนี้เขาเรียกหอยโข่งนะครับหอยโข่ง หอยโข่งนี่จะคล้ายๆกับหอยเชอรี่นะฮะแต่จะมีความแตกต่างกันที่ หอยเชอรี่ปากจะกว้างกว่าเนาะ หอยเชอรี่ปากจะกว้างกว่าแล้วก็ก้นเนี่ย ก้นที่เป็นกลมๆเนี่ยนะครับจะแหลม ยาวมากว่านะครับถ้าเป็นหอยโข่งก็ก้นจะสั้นกว่านะครับ หอยโข่งหอยโข่งยักษ์